I'm knee-deep in the single most important case of my career.
I'm not going out with you dressed like that.
Oh, Sherlock, don't be late for dinner.
I've never been late in my life.
What do you see?
Everything. That is my curse. I agree it's not my best disguise.
Are you sure you want to play this game?
I'm afraid you'd lose.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขณะนี้คุณผู้ชมอยู่กับ boomerangshop.com กันนะครับสำหรับในคลิปนี้นั้นเราจะอยู่กันที่ Blu-ray 2 Film Collection ของ Sherlock Holmes นั่นเองนะครับซึ่งเป็นการทำออกมาในเป็นการต้อนรับในหนังภาคที่ 2 ที่ลงแผ่นนะฮะ A Game of Shadows สำหรับในตัวของ Two Film Collection ที่ผมหยิบมานี่เป็น Blu-ray นะครับซึ่งเป็นตัว Special Package นะฮะก็รูปแบบออกมาเนี่ยเขาก็จะมีทิปออนบอกรายละเอียดให้นะครับโดยเฉพาะว่าข้างหลังเนี่ยจะมีบอกว่าโอเคว่าตัวนี้จะเป็นการเอา หนังทั้งสองภาคนั้นมารวมด้วยกันนะฮะอยู่ในแพ็กเกจนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเป็นแพ็กเกจพิเศษนะครับทำออกมานี่ก็ จะเห็น Sherlock Holmes แล้วก็คุณหมอวสันต์นะครับก็คือโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์แล้วก็จูดลอนะฮะอยู่ประกบนะฮะแต่วิธีการเปิดนี่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะคือต้องเปิดจากฝั่งที่เป็นของ Sherlock Holmes เนี่ยเปิดมาก่อน นะครับ เปิด ออกมาปุ๊บก็จะมี ไส้ในข้างในอีกชั้นหนึ่งนะฮะซึ่ง ข้างหลังเนี่ยถ้าเราดูข้างหลังอีกทีหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นเป็นเงาเงานะครับซึ่งพอที่จะอนุมานได้นะครับว่าน่าจะเป็นศาสตราจารย์เจมส์มอเรียตี้นะฮะศัตรูคู่ปรับตลอดกาลของ Sherlock Holmes นั่นเองนะครับพอแกะออกมาข้างในอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นถาด digipack นะครับซึ่งจะมี แผ่น Blu-ray ทั้งสองภาคนะฮะก็คือภาคแรกแล้วก็ภาคที่2เนี่ยอยู่บนถาดดิจิทัลทั้งคู่นะครับซึ่ง ก็แบ่งด้านซ้ายด้านขวาอย่างชัดเจนนะครับ ก็ คิดว่าเป็นแพ็กเกจพิเศษซึ่งนักสะสมไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบภาพยนตร์ ของ Sherlock Holmes ทั้งสองภาคนะครับแล้วก็ใครที่ติดตามผลงานของทั้งสองนักแสดงรวมถึงนี่เป็นผลงานเรื่องล่าสุดของผู้กำกับสุด แนวอีกคนหนึ่งของวงการภาพยนตร์ก็คืออย่างกายริชชี่นั่นเองนะครับสำหรับในตัวของเบื้องหลังนะครับถ้าเราดูเนี่ยอย่างภาคแรกเนี่ยก็คือเบื้องหลังนี่จะเหมือนกับตอนที่เคยออกมีการวางจำหน่าย เมื่อครั้งแรกนะฮะในช่วงปี 2009-2010 ในช่วงระหว่างนั้นซึ่ง ก็คือเอาตัวที่เคยทำแยกเนี่ยมารวมในแพ็กเกจนี้ส่วนตัวของภาคที่2นั้นคือตัวที่มีขายแยกก็มารวมกันอยู่ในที่เป็น Special Package สำหรับคนที่ สะสมโดยเฉพาะนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบของ Sherlock Holmes ส่วนในเบื้องหลังของการถ่ายทำนั้น ภาพยนตร์ใน Sherlock Holmes A Game of Shadow ในครั้งนี้เนี่ยมีความน่าสนใจพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่นักสืบชื่อดังแห่งโลกวรรณกรรมนะครับก็ออกมาโลดแล่นนะฮะบนจอภาพยนตร์แล้วเนี่ยนะฮะก็ ด้วยฝีมือของผู้กำกับอย่างมีสไตล์อย่างของคุณกายริชี่นั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงจุดเด่นจุดสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะก็คือการที่จะพานักแสดงนะครับไปผจญภัยในที่ใหม่ๆกันบ้างนะครับไม่ได้ว่าอยู่เฉพาะแค่ในลอนดอนอยู่ที่เดียวและที่สำคัญก็คือทางริชี่นั้นก็ยังเปิดเผยว่าเขายังไม่ลืมนะฮะที่จะเอาจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องนี้คือมิตรภาพระหว่าง Sherlock Holmes และคุณหมอวสันต์ด้วยนะครับและก็ต่อจากนั้นก็คือการสร้างเรื่องราวนะให้มีความน่าสนใจแล้วก็มีการผสมผสานสิ่งต่างๆที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนนะฮะในโลกภาพยนตร์และก็หนึ่งในฉากที่ตื่นเต้นที่สุดที่ริชชี่และทีมงานสร้างเอาไว้ก็คือฉากที่ Holmes และวัตสันเนี่ยจะต้องวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตในช่วงที่พวกเขาโดนศาสตราจารย์เจมส์มอริอาร์ตี้ ดักโจมตี โดยทางริชชี่เปิดเผยว่าเขาใส่ลูกเล่นลงไปในฉากนั้นเยอะมากเพราะคิดว่าสามารถให้อะไรกับคนดูที่มากกว่าคนมาวิ่งไล่กันในป่าโดยหวังว่าจะได้เห็นในสิ่งที่คนดูนั้นยังไม่เคยเห็นในช่วงขณะที่ตัวละครนั้นกำลังพยายามหนีออกจากเครื่องประหารชีวิตต่างๆสำหรับตัวละครใหม่ในภาคนี้ที่ถือได้ว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลของ Holmes นามว่าศาสตราจารย์เจมส์มอริอาร์ตี้นั้นเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยนะครับผู้ประพันธ์วรรณกรรมเรื่องนี้ที่สร้างเขาขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะความจริงแล้วนั้นมีบทบาทออกมาเพียงแค่2ตอนเท่านั้นแต่สามารถทำให้ผู้อ่านนะฮะ รู้ว่าเขาคนนี้คือผู้ที่มีอิทธิพลที่คอยชักใยและสนับสนุนอาชญากรไม่ว่ารายเล็กหรือรายใหญ่ เขาวางหมายผู้อื่นทำงานชั่วๆให้โดยไม่ต้องลงมือเองเขาคืออัจฉริยะที่กลายมาเป็นศัตรูผู้เป็นภัยคุกคามเมื่อเขาเล่นเกมแมวจับหนูกับ Holmes และวัตสันเนี่ยไปทั่วทั้งยุโรปโดยในหนังภาคที่2เรื่องนี้เราจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยว่านี่คือ Holmes ในด้านมืดก็ว่าได้